คดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญใจกลางเมืองใหญ่ของญี่ปุ่นที่กลายเป็นเหมือนหนังหักมุมเมื่อมีคนพบศพชายหัวขาดนอนเปลือยกายอยู่ในโรงแรมม่านรูดก่อนจะได้พบความจริงอันน่าตกใจว่าคนร้ายหิ้วหัวกลับไปด้วย ขณะที่แม่บ้านของโรงแรมโฮเทลเลสกำลังไล่ทำความสะอาดห้องพักตามหน้าที่ก็ได้พบกับร่างของชายคนหนึ่งนอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของห้องพักหมายเลข 202 สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือหัวของร่างนั้นถูกตัดขาดออกไปโดยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจซัปโปโรก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ตายเป็นชายอายุราวๆ 60 ปีนอกจากศีรษะที่ถูกตัดและหายไปจากที่เกิดเหตุ ยังมีกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์กุญแจรถยนต์และของใช้ของผู้ตายที่หายไป นี่เป็นอุปสรรคใหญ่ในการค้นหาตัวตนของเจ้าของร่างนี้อย่างมากโรงแรมที่เกิดเหตุเองก็เป็นโรงแรมในลักษณะที่เรียกว่า Love Hotel ไม่มีการบันทึกข้อมูลของผู้มาใช้บริการไม่มีการบันทึก ID card หรือเบอร์โทรศัพท์ใดๆเพราะเป็นข้อกฎหมายความเป็นส่วนตัวของโรงแรมในลักษณะนี้